มาสีข้าวพี่น้องเอ้ย เห็นนางแบบ นางแบบงามงามค่ะ ไม่ยังติดหัวนี่ ฮะ ยังติดหัว เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ติดหัวนี่นะ
ข้างหลังไม่
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสุขุมสุคนเด้อมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาทางเขตนครพนมนะคะก็มีโอกาสได้มาเที่ยวทางพี่นะคะก็เลยสิถ่ายโรงสีให้เบิ่งค่ะพี่น้อง มาถ่ายโรงสีก็เป็นโรงสีใหญ่เติบอยู่เนาะก็พาพี่น้องไปเบิ่งหั่นล่ะค่ะก็ บ่เคยเห็นเนาะว่าเพิ่นมีวิธีการสีจั่งใดมันสิเป็นจั่งใดก็พาพี่น้องไปเบิ่งเนาะก็ไปชมกันเลยค่ะ น้องนนท์ไปสาย
น้องนนท์ไปใส่
ไปสีข้าว ไปสีข้าวอีกบ้านหนึ่งค่ะ
มือไผ่อะ
นั่งรถเก๋งเนาะ ชมบรรยากาศด้านข้างนะคะ
มือขอท่าน
ชมบรรยากาศข้างๆนะคะ
ปลามันเสียหลาย
มีแต่ทุ่งนานะคะ
ไปเปลี่ยนรถคำมันดังปลาหันดอก
แม่นครับ
อืมมีแต่ผือพี่น้อง
หัวก็แล้ว
น้องปื้อค่ะ
วินหัว
เนาะ
ยืน
นี่เนาะ
เขากล้องมะ จ้าเอ นี่ นี่
คือคอน
จ้าเอ หมดครึม ฝนกำลังสิตก
เอ้น้ำก็มาก็บ่มีของตัวนี้มันก็ท่วมอยู่แหละ
ครึมฟ้าครึมฝนเนาะ
อ๋อ
ถึงแล้ว โรงสีข้าว
อ๋อ เพื่อนนี่นะ เป็นนี่
อ๋อ โรงสีข้าว เอาข้าวมาสี อีกบ้านหนึ่งเนาะ สองกระสอบ จักสอบน่ะ สาม สามกระสอบพี่น้อง มันคือหัวสะน่ะ มันหัวเลยเนี่ย ไปใส่ เอาเอาเอา ส้นเสา จะเอ๋นะจะเอ๋ <laughs> จะเอ๋ <laughs> เหยียบขี้ควายด้วยน่ะ โอ้ย มาแม่ เหยียบขี้ควาย มามามา ยังติดหัวนี่ ฮะ ยังติดหัว เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ติดหัวนี่นะ
บดบดเฮ็ดเป็นทำก็ได้เลยเนาะแกงเนาะ เนาะ
เครื่องปั้นหยัง
อันนี้เพิ่นเฮ็ดแปลงบอก
อันนี้ปั้นหยังนี่ข้าวปลายบ่
บดเข้าไปให้มันเป็นแป้ง
บดเข้าไป เครื่องบดเข้าไป
ไอ้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเขานี่นะ
บดบดบ่ อ๋อบดจากเครื่องหันเมื่อกี้นี่ แป้ง บดเป็นแป้ง
เจ้ามาบดเขาเจ้าจะเฮ็ดเสื้อหันเฮ็ด
แป้งบดพี่น้อง เฮ็ดข้าวปุ้นได้ เฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดขนมค่ะ พามาเบิ่งคลองน้ำค่ะ เฮ็ดเป็นคลองน้ำแล้วก็มันก็สิเป็นสะพานเนาะ สะพานข้าม ธรรมชาติดีค่ะพี่น้องสดชื่นเนาะ ปลานี่ก็สิมาจากธรรมชาติ ก็สิอยู่นำคลองค่ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้เฮากะสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังสิเดินทางกลับนะคะกะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพาพี่น้องมาเบิ่งโรงสีข้าวนะคะ กะขอบคุณนะคะ คนที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อเป็นกำลังใจให้เฮาเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ช่องหญิงอีสานด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย